ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า
เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 26 สิงหาคมกันเลยนะครับผม เริ่มที่คู่แรกครับ รายการ DFB ครับนะครับผมรอบที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างบราวชวายกับสตุตการ์ดนะครับเตะกันในเวลาตี 1:45ครับผม ต่อมาฮะในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับเลก2นะฮะมี 3 คู่นะครับผม5ทุ่ม45ฮะไครัตอัลมาตี้นะครับเปิดรังเจอกับเซลติกนะฮะตี 2นะครับพาฟอส FC นะครับเปิดรังเจอกับสเวสดานะฮะและตี 2อีกคู่หนึ่งนะครับสตอร์มกราสนะฮะเจอกับโบโดกลิมนะครับส่วนอีกรายการนะครับเป็นฟุตบอล EFL ครับนะครับหรือคาราบาวครับรอบ2นะครับต่อก็คัดมาให้ 4 คู่นะฮะคู่แรกครับตี 1:30นะฮะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เปิดบ้านเจอเวสต์แฮมนะฮะต่อมาครับตี 1:45นะครับบอร์นมัธเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วครับตี 1:45อีกเช่นกันครับเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะแล้วก็ คู่สุดท้ายครับตี 1:45เหมือนเดิมนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผม
ชี้เป้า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 
เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับผมในรายการ DFB Pokal นะฮะหรือ DFB Cup นะครับผมรอบแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่าง Eintracht Braunschweig นะครับเปิดบ้านเจอกับ VfB Stuttgart นะครับเตะกันในเวลาตี 1:45นะฮะ เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ5นัดหลังสุดนะฮะก็ เป็นทางฝั่งของสตุตการ์ดเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้3นัดนะครับแล้วก็เสมอกัน2นัดนะครับบราวชวายก็ยากนิดหนึ่งนะเวลาเจอสตุตการ์ดนะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยนะเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ Eintracht Braunschweig นะฮะ ก็ฟอร์มในลีกนะครับบุนเดสลีกา2นะครับเปิดฤดูกาลมา2นัดแล้วก็ฟอร์มหรูทีเดียวเก็บไป6คะแนนเต็มนะครับจากการชนะ2นัดยิงได้4ประตูเสีย2ประตูนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะสำหรับทีมจากลีกรองนะครับผมส่วนทางฝั่งของทีมเยือนสตุตการ์ดนะฮะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการลงแข่งDFL Super Cup นะครับหรือว่าเยอรมันคัพนั่นเองครับเจอกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ก็อกหักนะครับผมเป็นได้แค่รองแชมป์นะครับพลาดท่าแพ้ให้กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไป2-1นะครับผม ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วต่อตองเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่สตุตการ์ดนะครับผมก็ทีมเยือนก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับชื่อชั้นนะครับนัดที่แล้วต่อให้เขาแพ้ไบเยิร์นมิวนิกแต่เขาสู้ได้สุดมันเลยแล้วก็สามารถยิงประตูใส่เสือใต้ได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะฟอร์มดีขนาดนี้นะแต่ตอนต่องเชื่อเหลือเกินว่าจะไม่สามารถต้านทานแนวรุกของสตุตการ์ดได้นะฮะแล้วก็จะชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับผมกินนิ่มทีเดียวนะสำหรับสตุตการ์ดในนัดนี้นะฮะ
ชี้เป้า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 
ข้ามมาที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับผมมาที่คู่แรกเลยฮะไครัตอัลมาตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเซลติกนะฮะในเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยก็มีแค่เลกแรกเท่านั้นนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เซลติกเปิดบ้านเสมอไปกับไครัตอัลมาตี้ไป0-0นะครับผม เรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยนะก่อนจะลงแข่งในเลก 2 นี้นะฮะเจ้าบ้านนะไครัตอัลมาตี้เนี่ยก็ทำได้ดีทีเดียวในนัดที่ผ่านมานะครับผมเลกแรกบุกไปยันเสมอกลาสโกเซลติกได้ถึงสกอตแลนด์เลย0-0นะครับส่วนผลงานในลีกนะครับผมอัลมาตี้เนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกของคาซัคสถานนะครับผมแล้วก็เปิดฤดูกาลไป1นัด พ่ายแพ้ไปเลยนะครับนัดแรกนะ3-2 ต่อเยเลเม่นะฮะ ก็ยังไม่มีแต้มนะครับในลีกสำหรับอัลมาตี้นะฮะส่วนทีมเยือนอย่างเซลติกนะครับผมในลีกเนี่ยเปิดฤดูกาลไป2นัดแล้วก็เก็บไปได้6คะแนนเต็มเลยนะครับยิงได้3เสีย0นะฮะ แล้วก็มีในรายการของ Scottish Cup ด้วยนะครับรอบ16ทีมก็ผ่านเข้ารอบไปอย่างง่ายดายนะด้วยการเปิดบ้านชนะฟาวเคิร์กไป 4-1 นะครับผมเลก2นัดเนี้ย เน้นแน่นอนนะสำหรับเซลติกนะครับผมต่อตองก็เลยคิดว่าจะขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนนะครับผม Glasgow Celtic นะฮะทีมเยือนนัดนี้ เน้นแน่นอนครับเพราะว่านัดแรกเขาสะดุดเสมอให้กับไกรัตอัลมาตี้ไป0-0นะฮะมาเยือนคาซักนัดเนี้ยต่อตองเชื่อเกินว่าเซลติกเนี่ยบทขยี้แน่นอนนะครับและจะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับผมให้ทีมเยือนเนี่ยเอาจริงแน่นะครับเจ้าบ้านก็ระวังตัวให้ดีนะครับ
ชี้เป้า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 
คู่ต่อมาครับผมเป็นการพบกันระหว่างพาฟอส FC นะฮะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสเวสด้านะครับผมจะแข่งในเวลา 2:00 นนะฮะ ผลงานของทั้งคู่ในเลกแรกนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของพาฟอส FC นะฮะ สามารถทำเซอร์ไพรส์ได้นะครับบุกมาเอาชนะสเวสด้าไปได้2-1นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับพาฟอสนะครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับพาฟอส FC ฮะ ก็ทำได้ดีทีเดียวนะนัดที่ผ่านมาในเลกแรกนะด้วยการบุกไปเอาชนะเก็บ2ประตูตุนไว้ก่อนได้เลยนะครับถึงถิ่นของสเวสด้านะฮะก็ถือว่าโล่งไปเปราะหนึ่งเลยสำหรับพาฟอสนะครับแล้วก็อาจจะเล่นสบายขึ้นในนัดนี้นะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเวสด้านะครับผมนัดที่แล้วก็สะดุดแพ้กับพาฟอสไปก็ นัดนี้ต่อตองเชื่อว่า เต็มที่แน่นอนนะสำหรับสเวสด้านะครับส่วนผลงานในลีกของสเวสด้านะซูเปอร์ลีกเซอร์เบียนะครับก็เปิดฤดูกาลไป1นัดนะครับผมสเวสด้าก็เก็บ3แต้มไปได้นะครับด้วยการชนะลูคานี่ใน4-1นะครับผม ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วต่อตองอยากจะขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนสเวสดาครับผมนัดนี้ต่อต่องเชื่อเหลือเกินว่าสเวสดาเนี่ยจะบุกมาเล่นด้วยความเต็มที่แน่นอนนะครับผมเพราะว่านัดที่แล้วเขาสะดุดไปในเลกแรกนะครับแพ้กับพาฟอสไปเจ้าบ้านก็ระวังตัวให้ดีนะครับผมเพราะว่าทีมเยือนเนี่ยเอาจริงแน่ในนัดนี้นะฮะต่อต๋องเชื่อว่าสเวสดาเนี่ยจะสามารถบุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผมทีมเยือน เอาจริงนะฮะนัดนี้
ชี้เป้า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 
มาถึงคู่สุดท้ายในรายการ UCL รอบคัดเลือกนะครับผมเวลาตี 2นะฮะเป็นการพบกันระหว่าง Sturm Graz นะครับเปิดบ้านเจอโบโดกลิมนะครับผม เมื่อเลกแรกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโหเป็นฝั่งของโบโดกลิมนะครับชิงความได้เปรียบไปก่อนเลยด้วยการเก็บชัยชนะเหนือ Sturm Graz ไป5-0เลยนะครับโอ้โห 5-0 นี่เยอะนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผม Sturm Graz นะครับ เปิดฤดูกาลในลีกออสเตรียมาแล้ว3เกมนะครับก็สามารถเก็บได้6คะแนนนะฮะจากการชนะ2นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับผม ส่วนฝั่งทีมเยือนโบโดกลิมนะฮะเปิดฤดูกาลในลีกนอร์เวย์ไปแล้วเนี่ยโอ้โหฟอร์มหรูเหลือเกินนะครับผม9นัดนะครับโบโดกลิมสามารถเก็บชัยชนะไปได้7นัดแล้วก็เสมอ2นัดนะครับรั้งจ่าฝูงในตอนนี้เลยโอ้ไม่ธรรมดาถึงว่านะเลกแรกชนะมา 5-0 นะครับ ก็ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วต่อต๋องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผม Sturm Graz นะฮะ นัดนี้ต่อต๋องเชื่อเหลือเกินว่าจากการที่โบโดกลิมเนี่ยชนะมา5-0นะครับเกมนี้ต่อต๋องเชื่อว่า ทางฝั่งทีมเยือนน่าจะผ่อนเกมแล้วก็ rotation นักเตะพอสมควรนะครับผมก็เลยเปิดทางให้กับเจ้าบ้านนะครับได้มีช่องทางการบุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมนัดนี้ต่อต๋องเลย คิดว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผมเจ้าบ้านเนี่ยต้องเอาแล้วนะ5ลูกเนี่ยเยอะเหลือเกินครับนัดนี้แหละ เจ้าบ้านเนี่ยขอชนะบ้างแต่ก็อาจจะโดนทีมเยือนยิงได้ด้วยนะครับ
ชี้เป้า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 
ข้ามฝั่งไปที่รายการ EFL ครับรอบ2นะฮะหรือคาราบาวครับนะครับผมคืนนี้ต่อต่องคัดให้4คู่นะเริ่มที่คู่แรกครับคู่นี้ฮะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับผมเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับผมเปิดบ้านเจอขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับผม สถิติการเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมสามารถเอาชนะไปได้3นัดนะฮะแล้วก็เป็นทางฝั่งของวูฟเนี่ยชนะ2นัดนะครับก็ผัดกันชนะผัดกันแพ้นะสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยนะเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับผม เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกมาแล้ว2นัดนะครับผมก็ฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับเจ้าบ้านนะฮะพ่ายแพ้ไปทั้ง2นัดนะครับได้0เสีย5ประตูเลยโอ้โหแย่จริงๆนะครับตอนนี้สำหรับวูฟนะฮะ ส่วนฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมเปิดฤดูกาลในลีกเนี่ย2นัดเช่นกันก็ พอกันเลยฮะพ่ายแพ้ทั้ง2นัดนะครับผมเสีย8ประตูได้เพียงแค่ประตูเดียวนะฮะสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมของเกรแฮมพอตเตอร์นะฮะ เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วต่อต๋องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ของเรานะครับผมถึงแม้ว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยจะแย่พอๆกันเลย แต่ต่อตองเชื่อว่าในรายการบอลถ้วยแบบนี้เจ้าบ้านต้องเน้นแน่นอนนะครับผมเลยอยากจะขอฟันสกอร์ไปที่ วูฟชนะ 2-1 นะครับผม เจ้าบ้านเน้นแน่นอนนะครับผมนัดนี้ฮะ
ชี้เป้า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 
คู่ต่อมาครับผมเตะกันในเวลา 01:45 นะฮะเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับผม FC บอร์นมัธนะฮะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับผม 5 นัดหลังสุด สามารถชนะบอร์นมัธไปได้ 4 นัดเลย แล้วก็เสมอกัน 1 นัดนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเวลาเจอบอร์นมัธนะฮะเรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะฮะเริ่มที่เจ้าบ้านนะบอร์นมัธนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงแข่งในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะฮะแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะคว้า 3 คะแนนมาได้เหนือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับผมก็แข่ง 2 นัด ชนะ 1 นัด แพ้ 1 นัดนะมี 3 คะแนนนะครับสำหรับบอร์นมัธนะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดก็ฟอร์มพอกันเลยนะครับแข่ง 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับผมโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าแล้วก็สามารถเก็บ 3 คะแนนเหนือวิลล่าได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับก็กลับมาสู่ฟอร์มที่ ดีอีกครั้งนะครับสำหรับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะฮะโทมัสแฟรงค์ย้ายไปสเปอร์นะครับผม เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วตอนต่องเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมบอร์นมัธฮะ นัดนี้เนี่ยเน้นแน่นอนนะครับผมหลังจากคืนฟอร์มเก็บ 3 แต้มมาได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมนัดนี้ต่อต่องก็เลยคิดว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-0 นะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับเกมรุกของเจ้าบ้านนะครับแม้จะเสียตัวหลักไปพอสมควรนะฮะ
ชี้เป้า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 
ถัดมานะครับในเวลา 01:45 เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างทีมจากพรีเมียร์ลีกนะเบอร์ลี่นะครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผม สถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะฮะก็เป็นทางฝั่งของเบอร์ลี่นะครับผมสามารถชนะไปได้ 2 นัดนะครับแล้วก็เป็นการเสมอกันอีก 3 นัดเลยอีก 3 นัดที่เสมอเนี่ยก็สกอร์เดียวกันหมดเลยนะฮะ0-0นะครับผม เราดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยนะฮะ เจ้าบ้านนะครับผมเบอร์ลี่นะครับก็ลงแข่งในพรีเมียร์ลีกมา 2 นัดนะครับผมนัดแรกก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป 3-0 นะครับส่วนนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์นะฮะก็สามารถกู้ชัยกลับมาได้สำเร็จนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้2-0 คว้า3คะแนนได้สำเร็จนะฮะสำหรับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนครับผมดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เปิดฤดูกาลในแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว 3 นัดนะครับผลงานไม่ค่อยดีเลยสำหรับทีมเยือนนะฮะแข่ง 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดนะครับผมมี 1 คะแนนนะฮะในตารางตอนนี้ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วก็ต่อตองเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เบอร์ลี่ครับผม ทีมจากแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นอันดับ 2 นะครับผมแล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ก็สามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้คว้า 3 คะแนนเหนือซันเดอร์แลนด์แล้วก็ มาเจอทีมรองอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ในบอลถ้วยแบบนี้ต่อต่องเชื่อเหลือเกินว่านัดนี้เจ้าบ้านจะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับผม อาจจะเหนียวนิดนึงนะฮะเพราะว่าสถิติของทั้งคู่เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยออกจะไปทางเสมอซะมากกว่านะครับ
ชี้เป้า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 
มาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันอังคารที่ 26 สิงหาคมนะครับผมเตะกันในเวลา 01:45 นะฮะยังอยู่ในการคาราบาวครับรอบ 2 นะฮะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะฮะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผมทีมจากลีกวันนะฮะสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผมสามารถเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ชนะอีก 1 นัดนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะสำหรับทีมจากลีกวันเวลาเจอซันเดอร์แลนด์นะครับผมเรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะเริ่มที่เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับผมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 2 นัดนะฮะก็ฟอร์มอยู่ในระดับที่ดีประมาณนึงเลยครับผมสามารถเอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับผม นัดที่แพ้นี่ก็เป็นนัดที่แพ้เบอร์ลี่นะนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์นะครับบุกไปแพ้ 2-0 นะแต่ฟอร์มหรูในนัดแรกนะครับเปิดบ้านเชือดเวสต์แฮมไปถึง 3-0 เลยโอ้โหไม่ธรรมดาสำหรับซันเดอร์แลนด์นะครับผมส่วนฝั่งทีมเยือนนะฮะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผมลีกวันเนี่ยก็เปิดฤดูกาลมาแล้ว 5 นัดนะครับผมแล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ทำผลงานได้ดีทีเดียวเลยนะครับ 5 นัด สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดนะครับผมแล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับมี 12 คะแนนเลยในตารางนะค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผม เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วต่อตองเลยอยากจะขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมซันเดอร์แลนด์นะฮะนัดนี้ก็เต็มที่แน่นอนนะครับผมบอลถ้วยแล้วก็เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทีมจากลีกวันด้วยนะครับก็ต่อตองเลยมองว่าไม่ยากนะสำหรับซันเดอร์แลนด์จะสามารถเอาชนะในนัดนี้เนี่ยไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับผม เน้นแน่นอนนะสำหรับเจ้าบ้านนะครับผมเพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์เขาพลาดท่ามานัดนี้ต้องกู้หน้านิดนึงนะครับ
ชี้เป้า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 
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทัศนะดีๆทั้ง 8 คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 26 สิงหาคมนะฮะต่อต่องก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะพบกับเป้าหมายและแนวทางของทุกท่านแล้วนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะเหมือนทุกๆวันนะครับผมต่อต่องก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆร่วมคอมเมนต์สนุกๆกันเหมือนเดิมนะฮะโดยในนัดนี้เนี่ยต่อต่องจะพาทุกท่านไปที่โมลินิวส์กราวนะครับผมเป็นรังของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะฮะที่จะเจอกับเวสต์แฮมในคืนนี้นะครับผมเวลา 1:30 นะฮะ ต่อต่องจะถามทุกท่านว่า นัดนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยจะยิงประตูรวมกันเนี่ยได้กี่ลูกนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าทุกท่านได้คำตอบแล้วก็คอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหน้าจอคำตอบของท่านเนี่ยส่งมาในกลุ่ม LINE สมาคมของชี้เป้าของเรานะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันคำตอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก่อนที่บอลคู่วูฟกับเวสต์แฮมจะเตะนะครับผม ส่วนท่านใดที่อยู่ในกลุ่มของสมาคมชี้เป้าของเราแล้วก็เหมือนเดิมฮะเราจะมีการพูดคุยเรื่องทัศนะกันอย่าง private เลยทีเดียวเพื่อ ให้ทุกท่านได้สิทธิประโยชน์อันล้ำค่าเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
ต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต้องชี้เป้า